ที่ประจำเขาเลยแหละ เวลาเราทานข้าว จะเสร็จหรือไม่เสร็จ หรือว่ากำลังจะทานข้าวเสร็จ เขาก็จะมาแบบด้อมด้อมมองมองแหงนหน้าดูเรา ลืมอะไรไปหรือเปล่า หนูยังไม่ได้กินข้าวนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เสียง เมียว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 เหมือนเรียกอะเหมือนประมาณเรียกอะแต่ณขณะที่เรากำลังนั่งกินข้าวเนี่ย เขาจะไม่ไม่ยุ่งไม่ เหมือนงอนอะ <laughs> กินข้าวไม่สนใจกูเลยนะอะไรประมาณนี้ นั่งแบบหันหลังให้อะไรประมาณนี้ไปดูว่า พฤติกรรมหรือว่าการกระทำของโอสตินเวลาเราทานข้าวเขาเป็นยังไงไปชมกันค่ะ